พี่น้องเอ๋ย ไผว่าอีสานแห้งแล้ง อยากจูงแขนเพิ่นมาเบิ่ง มาเบิ่ง เสียงพิณแคนห่าวจนๆ มันสิแล้งได้จั่งใดพี่น้องเอ๋ย ภาคอีสานบ้านเฮา หรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับพี่น้องครับ เป็นแหล่งที่มีความอุดมสมบูรณ์นะฮะ บ่ว่าสิเป็นแม่น้ำจั่งซี้พี่น้องเอ๋ยนะ มีแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงมันก็ไหลมาจากทางพู้นแหละ ทางเชียงรายพู้นแหละครับพี่น้องครับ ไหลลงมาสู่ภาคเหนือตอนล่าง ไหลลงมาฮอดจังหวัดเลย จังหวัดหนองคายนะฮะ จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดนครพนม จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็ไหลลงไปเรื่อยๆ พู้นละ สู่ทะเลพู้นละครับพี่น้องครับ สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับพี่น้องชาวไทยนะ แล้วก็ชาวประเทศลาวครับพี่น้องครับ แม่น้ำโขงนะฮะ นอกจากสิมีแม่น้ำโขงแล้วก็มีแม่น้ำซี แม่น้ำซีนี่ก็ไหลยาวพี่น้องนะ ไหลยาวผ่านหลายจังหวัดนะครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นทางขอนแก่นแหน่ สารคามแหน่ กาฬสินธุ์บางส่วนนะฮะ ไหลลงฮอดร้อยเอ็ด ฮอดพู้นละอุบล แม่น้ำมูลก็มีคือกันครับพี่น้องครับ สร้างความอุดมสมบูรณ์สุดยอดเลยนะ ภาคอีสานเฮาครับพี่น้องครับ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีเขื่อน บ่ว่าสิเป็นเขื่อนจุฬาภรณ์เนาะ อยู่จังหวัดชัยภูมิ เขื่อนอุบลรัตน์นะฮะ อยู่จังหวัดขอนแก่นนะฮะ เขื่อนลำปาว อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะ แล้วก็เขื่อนสิรินธร อยู่จังหวัดอุบลราชธานี อันนี้ก็สร้างความอุดมสมบูรณ์ชุ่มชื่นนะครับพี่น้องครับ สร้างอาชีพ บ่ว่าสิเป็นอาชีพเกษตรกร อาชีพประมงจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องได้อยู่ดีกินดีตั๊วพี่น้องเนาะ สร้างความอุดมสมบูรณ์ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีเทือกเขานะ ทางจังหวัดเลยก็สิเป็นภูกระดึงเนาะพี่น้องเนาะ ภูเรือจั่งซี้นะฮะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะฮะ แล้วก็ยังมีเทือกเขาภูพาน ซึ่งครอบคลุมไปหลายจังหวัด บ่ว่าสิเป็นจังหวัดสกลนคร อุดรธานีนะฮะ กาฬสินธุ์ มุกดาหาร โอ้ หลายจังหวัดครับพี่น้องครับ อยู่ทางสกลมันก็มีพระตำหนักภูพานราชนิเวศน์เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สร้างความอุดมสมบูรณ์นะฮะ ให้กับภาคอีสานเฮานะฮะ นอกจากนั้นแล้วจังหวัดต่างๆ หลายผู้หลายคนบอกว่าอีสานบ่เจริญ โว้ย มาเบิ่งเด้อ มหานครขอนแก่น เจริญคือหยังนี่ เมืองบักใหญ่เลยขอนแก่นนะ ทั้งโคราช นครราชสีมา จั่งซี้ก็เมืองที่มีความเจริญนะ อุดรธานีก็บ่แม่นใช่ย่อยพี่น้อง มาเด้อ มาเที่ยวคำชะโนดเด้อพี่น้องเด้อ อุดรธานีนี่ก็สุดยอดคือกันครับพี่น้องครับ มีสนามบินพร้อม มีห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ บ่ว่าสิเป็นเซ็นทรัลจั่งซี้ ขอนแก่นก็มีเซ็นทรัลนะ อุบลก็มีเซ็นทรัล อุบลนี่ก็เจริญก้าวหน้าคือกันครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ผู้ใดว่าอีสานแห้งแล้ง อีสานบ่เจริญ คิดผิดคิดใหม่เด้อ สุดยอด เมืองอีสานนี่เป็นเมืองที่น่าอยู่ครับพี่น้องครับ ขอเชิญชวนมาเที่ยวภาคอีสาน อีสานมีความเจริญทางด้านวัฒนธรรม แน่นอนมาฮอดอีสานก็ต้องนึกถึงหมอลำครับพี่น้องครับ โอ้ย ข่อยก็มักคือหยังนี่หมอลำนี่ เสียงพิณเสียงแคนหาวโด่งๆ ก็ <laughs> แม่นบ่พี่น้องนะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดทุกๆ ปุ่มให้หน่อยนะครับ อย่าลืมมาเที่ยวภาคอีสานนะ มาเด้อ มาเด้อ